ท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงาน ครับตอนนี้ก็มีผล นะครับ เป็นประธานในการยกศาล นะครับเรียกว่าแดดก็ร่มดีนะครับเลิกก็ดีทุกอย่าง
ขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
หมดทุกข์หมดโศก
ก็ขอนึกสิ่งที่ดีๆนะครับข้าราชการตำรวจสถานี
ฟังด้วยแผ่นนะครับ
ครับก็ กำลัง
การมารวมด้วยกันเป็นพระภูมิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ครับ
กำหนึ่งครับ
ครับกราบเรียนเชิญครับ ไม่ต้องดังมากครับ ไม่ต้องดัง